ไป มาครับ ข้าวเที่ยง ไม่ใช่ข้าวสิ มาม่า สถานการณ์ช่วงนี้แม่ง จน ต้องประหยัด ไปไหนก็ไม่ได้ งานก็ ลดเงิน เฮ้ย เงินก็เหลือน้อยลงน้อยลงเว้ย ไปไหนก็ไม่ได้ หาเงินเพิ่มก็ไม่ได้ จะขายของ อะไรก็ไม่ได้ ปวดหัว เงินก็ต้องใช้ ของก็ไม่ได้ลดเนี่ย ของกินของใช้ไม่ได้ลดเหมือนอย่าง เงินทองที่เราทำงานนะ ทำงานแน่ ลดวันทำงานเสร็จ ไม่พอนะ ลดเงินเดือนด้วย ตายตายตาย ของก็ยังราคาเหมือนเดิม กินเราก็ต้องกินทุกวัน ข้าวปลาก็ต้องกินทุกวัน โอ้ย คิดถึงบ้านเลย คิดถึงบ้านนอกเลย เฮ้ย กลับก็กลับไม่ได้ ก็ต้องอยู่ห้อง เอ้ย อยู่ห้องก็ต้องจ่ายค่าเช่าเขาอีก สองพันเกือบสาม สองพัน เกือบสามพัน โอ้ย ปวดหัว กินมาม่าดีกว่าครับ